สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง smart Go วันนี้วีจะพามารีวิวแอปไทยเดลี่นะคะ อ่านข่าว ดูหนัง แล้วก็ได้ตังค์นะคะ ดีค่ะ เข้าไปดูกันเลย บี้สมัครไว้แล้วนะคะ บี้เล่น เราต้องมาเช็คอินทุกวัน บี้เข้าระบบก่อนนะ เข้าระบบด้วย Facebook ก็ได้นะคะทุกคน บี้เข้าไว้แล้ว มันก็เคยเข้าง่ายบี้ได้ 9,417 เหรียญนะคะ ไปดูการถอนเลยนะคะว่าจะได้กี่เหรียญ 10 บาท 10,000 เหรียญของบี้ยังไม่ครบนะคะ 50 บาทจะได้ 50,000 เหรียญ 100 บาทจะได้แสนเหรียญ 200 บาทจะได้ 200,000 เหรียญ 500 บาทจะได้ 500,000 1,000 บาทจะได้ 1 ล้านเหรียญนะคะ เราจะสะสมให้ได้นะคะ นี่ผูกพร้อมเพย์เวลาเราถอนเราสามารถถอนจากพร้อมเพย์ได้นะคะ เบอร์โทรเราจะถอนเข้า PayPal ก็ได้ 16 US จะได้ 500,000 เหรียญ 32 US จะได้ 1 ล้านเหรียญ 65 US จะได้ 2 ล้านเหรียญ100 US จะได้ 5 ล้านเหรียญนะคะ สะสมให้ครบสามารถถอนได้ทั้ง PayPal แล้วก็พร้อมเพย์นะคะทุกคน ตัวนี้แอปได้จริงนะคะ เราสะสมอ่านข่าวไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราขยันทำเราก็จะได้เยอะนะคะทุกคน แอปดีบอกต่อค่ะ หรือจะเอารหัสแนะนำจากบี้ไปก็ได้นะคะแอปนี้เขาแจกแหวนฟรีด้วยนะคะ บางทีก็แจกนาฬิกาฟรี เราไปร่วมสนุก ร่วมทำกิจกรรม เราก็สามารถจะได้แล้วนะคะ อ่านข่าวเราก็เลื่อนๆให้เหรียญมันเต็มเหรียญนะคะ เราก็สามารถได้เหรียญแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้บี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ